สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเขียนโปรแกรมเป็นภาษา Java กันเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้เป็นถึงโจทย์ข้อที่ 4 แล้ว โจทย์ข้อที่ 4 ให้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูรูปหนึ่ง ด้านคู่ขนานยาว 10 และ 20 และเส้นคู่ขนานทั้งสองข้างห่างกันเท่ากับ 5 สูตรในการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานแล้วก็คูณระยะห่างระหว่างเส้น หรือว่าความสูงกันนั่นเองระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนานต่อไปก็เป็น flowchart หรือขั้นตอนการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ก็ขั้นแรกเลยก็สตาร์ทเหมือนเดิม2นะก็เป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปรต่างๆ side นี้เราก็จะแทนให้มันเป็นด้านคู่ขนาน ก็มันจะมีทั้งสองด้านเราก็จะแทนเป็น side 1แล้วก็ side 2 height ก็จะเป็นความสูงแล้วก็ area จะเป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมด ในการกำหนดชื่อตัวแปรก็ อันนี้ที่ตั้งเป็นด้านก็ตั้งง่ายๆให้จำได้นะต่อมาก็เป็น area ก็จะเท่ากับ 0.5 คูณผลบวกของด้านคู่ขนานทั้งสองด้านแล้วก็คูณด้วย height เศษ1ส่วน2ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนให้เป็น 0.5 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งมีค่าเท่ากัน ต่อไปก็ให้โปรแกรมแสดงผลลัพธ์ผ่านทางจอภาพก็แสดงผลของ area แล้วก็ end จบการทำงานเราก็มาเริ่มเขียนกันเลย ก็ new project ใหม่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะตั้งชื่อกันทีนี้เราจะตั้งเป็น area trapezoid ก็พื้นที่คางหมูทำยังไงก็มาเลือกที่เก็บกันกำหนดชื่อคลาสนะเหมือนเดิมเลย area trapezoid แล้วก็มาเริ่มตั้ง method กัน ในส่วนนี้เราก็จะมากำหนด แล้วก็ประกาศค่าของตัวแปร เราก็เริ่มประกาศเลย แล้วก็จะประกาศ เป็น int นะคะ ก็ไซส์เมื่อกี้นี่เลยเราจะประกาศให้เป็นแบบนี้ก็มี อันนี้ที่ประกาศแบบนี้ก็มันจะเป็น ตัวแปรชนิดเดียวกันก็เลยให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันเลย แล้วก็ค่อยมากำหนดค่าให้มันทีหลัง area เราก็จะตั้งให้เป็น auto นะผลรวมทั้งหมด เพราะเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นี้จากขั้นตอน การทำงานของเรา มันก็จะมี 0.5 อยู่ มันคำตอบมันก็อาจจะออกมาเป็นทศนิยมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่เราก็กำหนดให้มันเป็นแบบทศนิยมไป ประกาศให้เป็นทศนิยมไปอันนี้ก็จะมาเป็นการกำหนดค่าต่างๆนะ ก็เริ่มจาก ไซส์กันก่อนเลย ไซส์แรกก็จะเท่ากับ 10ไซส์ที่2ก็จะเท่ากับ 20แล้วก็ห่าง เท่ากับ5มาเริ่มต้นของการคำนวณไปเลยก็คือ area เท่ากับ 0.5 คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ ไซส์ที่1บวกกับไซส์ที่2แล้วก็คูณด้วยความสูง เสร็จแล้วเราก็จะมาแสดงผลลัพธ์กัน อันนี้เราก็จะใส่คำอธิบายไปหน่อย เราก็บวกผลลัพธ์ลงไปเลย เราก็มาลองรันโปรแกรมมันดูนะ ก็จะได้เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ 75 อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนโปรแกรมหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ค่ะขอบคุณค่ะ